บทที่หนึ่ง คุณลูกค้าคะตัวนี้ฟาดมากแม่งานดีงานนำเข้างานเกาหลีใส่ได้ทั้งทำงานทั้งนั่งชิลกับหนุ่มๆใครพลาดลอดนี้ไม่มีอีกแล้วอกใส่ได้ตั้งแต่ สามสิบสองถึงสี่สิบ เลยนะคะคุณลูกค้าบ้านไหนยังไม่มี F ไปเลยนะคะในราคาหลักสิบแค่เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะ ขอคนพร้อมโอนเดี๋ยวแอดมินไปสรุปยอดให้นะคะ F กันเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะถือว่าช่วยแม่ค้าคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวน้องหนูพุก ขอขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกบ้านนะคะที่ช่วยกัน F เสื้อเพื่อเป็นค่ารักษาพยาบาลให้กับน้องพุก เสียงลำเจียกหรือลินลี่ดังเป็นระยะระยะหล่อนกำลังไลฟ์สดขายเสื้อผ้าออนไลน์เพื่อหาเลี้ยงปากท้องสองแม่ลูก เธอเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวยังสาววัยสามสิบปีหล่อนท้องลูกคนนี้ในวัยเรียนจึงทำให้เรียนไม่จบปริญญายึดอาชีพค้าขายมาเรื่อยๆเธอลองผิดลองถูกขายตั้งแต่กระเป๋ารองเท้าครีมหรือแม้แต่เสื้อผ้าแบรนด์เนม จนกระทั่งเธอจับทางค้าขายถูกพบว่าการขายเสื้อผ้ามือสองออนไลน์ทำกำไรมหาศาล และยิ่งตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จประกอบการค้าขายยิ่งทำให้ยอดขายที่เกิดจากความสงสารมีมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นแม้ว่าหนูพุกลูกสาวของเธอวัยสิบขวบจะสุขภาพแข็งแรงดีทุกอย่าง แต่เธอกลับอ้างว่าลูกป่วยด้วยโรคภูมิแพ้ตัวเองหรือ เอส แอล อี ต้องหาเงินเพื่อจ่ายค่ารักษาพยาบาลลูกทุกเดือน ตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วนะคะคุณลูกค้างานเกรดพรีเมียมมากสีฟ้าสวยมากจัดไปเลยค่ะบ้านไหนยังไม่มีสีฟ้าสอยเอาไว้ใส่ในวันแม่เดือนสิงหากันนะคะ ลินลี่ยกเสื้อทาบกับตัวส่งยิ้มให้หน้ากล้องที่ถ่ายจากโทรศัพท์มือถือเพื่อขายสินค้าออนไลน์ผ่านการไลฟ์สดใน Facebook ตัวนี้ลินลี่ให้ในราคาพิเศษเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นสำหรับตัวนี้รหัส เอ ศูนย์ สอง สาม เอฟ กันเข้ามาได้เลยค่ะ เมื่อแจ้งหมายเลขสินค้าสำหรับให้ลูกค้าพิมพ์สั่งจองมาแล้ว เธอก็ยืนรอสักครู่เมื่อคาดว่าคนสั่งซื้อน่าจะหมดแล้วเธอจึงยกมือขึ้นไหว้พร้อมกับบอกลากลุ่มลูกค้าที่ติดตามดูไลฟ์ขายเสื้อว่า ขอขอบพระคุณทุกๆบ้านมากนะคะเดี๋ยวลินลี่จะสรุปยอดให้ทุกบ้านแล้วรบกวนโอนภายในเที่ยงคืนนะคะ สำหรับคนที่ไม่อยากพลาดเสื้อสวยๆราคาฟาดฟากแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ที่หน้าเพจและกดติดตามกันไว้นะคะขอบคุณค่ะ จากนั้นเธอก็กดปิดการไลฟ์สดในโทรศัพท์มือถือเธอยิ้มออกมาอย่างสุขใจเมื่อเห็นยอดการสั่งจองสินค้าเกือบหมดภายในไม่กี่ชั่วโมงที่เธอยืนขายของผ่านหน้ากล้องมือถือ ติ่งต่อง ติ่งต่อง เสียงกดกริ่งหน้าบ้านดังขึ้น เธอจึงวางมือจากการไล่สุบยอดคนที่สั่งจองแล้วส่งหมายเลขบัญชีสำหรับชำระค่าสินค้าไปใน inbox ของลูกค้าแล้วลุกขึ้นเดินออกไปดูที่หน้าบ้าน ให้ลินลี่เพื่อนรัก เสียงแหลมสูงของผู้มาเยือนเอ่ยทักทายขึ้นทันทีที่เจ้าของบ้านเปิดประตูต้อนรับ ว่ายยยตายแล้วยายดาลมอะไรหอบเธอมาหาฉันวันนี้ ลินลี่โอบกอดเพื่อนเป็นการทักทายตอบก่อนชวนกันเดินเข้าไปในบ้านเพื่อหลบแสงแดดยามบ่าย ฉันก็มาเยี่ยมถามสารทุกสุขดิบตามประสาเพื่อนแหละจ๊ะ ดาราการสาวร่างอวบเดินเคียงข้างเจ้าของบ้าน หล่อนมีใบหน้าอบอูมเปล่งปลั่งผมสีดำถูกดัดเป็นลอนสไตล์สาวเกาหลี หล่อนสวมทั้งสร้อยทองและแหวนทองตัดกับสีผิวขาวผ่องช่วยเพิ่มสง่าราศีให้กับผู้มีอันจะกิน เออช่วงนี้ค้าขายเป็นไงบ้างทำตามที่ฉันบอกแล้วขายดีขึ้นไหม ดาราการถามเพื่อนต่อขณะที่หย่อนก้นอบอวบลงบนโซฟาในห้องรับแขก หล่อนเป็นเพื่อนกับลินลี่มาตั้งแต่สมัยประถม พอขึ้นมัธยมต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปเรียนคนละโรงเรียน แต่เหมือนว่าบุญกรรมที่เคยทำร่วมกันมาทำให้ทั้งคู่ได้มาเจอกันอีกครั้งเมื่อปีที่แล้วในกรุงเทพมหานคร เจอกันครั้งนั้นดาราการอยู่ในฐานะที่ประสบความสำเร็จด้านการขายของออนไลน์และเป็นยูทูบเบอร์มีรายได้หลักแสนต่อเดือน แต่ลินลี่ยังเป็นแม่ค้าขายกระเป๋ารายรับไม่กี่หมื่นต่อเดือน ดังนั้นเธอจึงช่วยสอนและแนะนำลินลี่ให้ขายของออนไลน์โดยเริ่มจากการเปลี่ยนชื่อจากเดิมลำเจียกแนะนำให้เปลี่ยนชื่อเป็นลินลี่แล้วนำชื่อนั้นตั้งเป็นแฟนเพจใน Facebook สำหรับขายเสื้อผ้าออนไลน์ รวมถึงสอนวิธีการพูดและการโปรโมทสินค้าในกลุ่มค้าขายต่างๆใน Facebook เรียกได้ว่าเธอเป็นครูคนหนึ่งที่ช่วยชุบชีวิตใหม่ของลินลี่ให้ลืมตาอ้าปากได้ แม้เศรษฐกิจแบบนี้ยอดขายไม่ได้เท่าไหร่เลยพอแค่จ่ายค่าผ่อนบ้านผ่อนรถเอง ลินลี่ตอบเสียงเศร้าขณะที่วางแก้วน้ำเย็นให้เพื่อน ฉันก็เห็นคน F เสื้อในไลฟ์ของเธอเยอะนะ ดาราการเอะใจเล็กน้อยเมื่อได้ยินคำตอบจากเพื่อนสาว โอ้ยลินลี่ขึ้นเสียงสูงแล้วรีบสำทับว่า F R F จริงแต่ยอดโอนไม่ถึงครึ่งเลยฉันก็ขี้เกียจตามอีพวก เอฟ เอฟ แล้วไม่โอนสงสัยว่างมากโรคจิตมานั่ง F ของแล้วไม่ยอมโอนเงิน อ้าวเหรอแต่ก็ดีกว่าไม่ได้เนะอ่ะงั้นใครที่ชอบ F แล้วไม่โอนเธอก็บล็อกมันแล้วกัน ดาราปลอบพร้อมทั้งเสนอทางออกด้วยความเป็นห่วงเพื่อนอย่างจริงใจ อื้อฉันก็ทำแบบนั้น แล้วยอดคนดูใน YouTube เป็นไงบ้างถึงเกณฑ์สร้างรายได้หรือยัง ดาราการถามเรื่องการทำ YouTube ต่อเพราะเป็นหล่อนอีกเช่นเดิมที่แนะนำและสอนให้เพื่อนหารายได้จากช่องทางนี้เสริมอีกทางหนึ่ง ยอดคนกดไลค์กับจำนวนชั่วโมงคนดูถึงเกณฑ์สร้างรายได้แล้วแต่ก็ยังน้อยได้แค่ค่าเน็ตเท่านั้น ลินลี่ตอบเสียงเบาเพราะความจริงแล้วยอดรายได้การเป็นทูบูนทูบรูของหล่อนที่ได้รับมาแล้ว สามสี่ หมื่นติดต่อกันหลายเดือนแล้ว แต่เธอไม่อยากให้ดาราการหรือคนรอบข้างรู้เพราะเกรงว่าจะเรียกคะแนนสงสารจากคนอื่นๆไม่ได้รวมถึงไม่อยากให้คนอื่นๆหมั่นไส้ตนที่มีรายได้สูง เพราะเธอเองบางครั้งก็ยังแอบอิจฉาเพื่อนอยู่บ่อยๆกับรายได้หลักแสนต่อเดือนและการใช้ชีวิตดุจสาวสังคมไฮโซ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแรกๆที่ฉันทำก็แบบนี้และถ้าติดขัดอะไรก็ถามฉันได้นะฉันเต็มใจช่วยเธอและหลานเสมอ ดาราส่งยิ้มให้เพื่อน ขอบใจเธอมากนะดา ก็เราเพื่อนกันนี้เอ่ยเย็นนี้ว่างไหมฉันว่าจะชวนเธอไปปาร์ตี้ ดาราการถามพร้อมกับบอกชื่อพับดังในตอนท้าย เออ ลินลี่ลังเลเล็กน้อยเพราะเมื่อเช้าที่ไลฟ์สดไปยังไม่ได้สรุปยอดเตรียมแพ็คของส่งให้ลูกค้าเลยหากไปปาร์ตี้ก็เกรงว่าจะแพ็คของเตรียมส่งให้ลูกค้าไม่ทัน ไปเถอะลูกค้าไม่ค่อยสั่งของไม่ใช่เหรอน่าจะว่างที่สำคัญเธอจะได้ไปทำความรู้จักกับเพื่อนในวงสังคมใหม่ๆด้วยไง ดาราการชวนต่อ ลินลี่ใจหายว่ากลัวว่าเพื่อนจะจับได้ว่าตนมียอดขายเยอะจึงรีบตอบตกลงไปว่า นั่นสิยอดขายมีนิดเดียวเองเดี๋ยวแพ็คของแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วออกไปเปิดหูเปิดตาก็ดีช่วงนี้หนูพุกกลับไปอยู่กับยายที่ต่างจังหวัดด้วยอยู่บ้านคนเดียวเหงาจะตาย โอเคงั้นเย็นเจอกันที่ร้านเลยนะ ดาราการชวนเพื่อนคุยเรื่องสัพเพระต่อสักพักก็ขอตัวกลับเพื่อกลับไปแต่งหน้าทำผมเตรียมตัวไปปาร์ตี้ให้สุดเหวี่ยง ทางด้านลินลี่ทันทีที่รถของดาราการวิ่งหายลับไป รถของบริษัทรับส่งของก็วิ่งเข้ามาจอดหน้าบ้านเธอจึงถอนหายใจอย่างโล่งอกเมื่อความลับที่หล่อนซ่อนไว้ยังไม่แตก กล่องและถุงบรรจุสินค้านับร้อยชิ้นถูกลำเลียงขึ้นรถเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเธอก็นำหมายเลขพัสดุส่งในลูกค้าทาง inbox กว่าจะทำงานทุกอย่างเสร็จตะวันก็ลับฟ้า ชีวิตแม่ค้าออนไลน์ใครว่าง่ายมันก็เหมือนกับงานประจำสบายก็เพียงแค่ว่าเราเป็นนายของตนเอง อยากได้มากก็ต้องทำมากเมื่อใดที่สิ้นแรงทำน้อยลงรายได้ก็น้อยลงตามก็เท่านั้น บทที่สอง หญิงสาวในชุดเกาะอกสีดำรัดรูปก้าวเข้าไปในพับ ผมยาวสีดำขลับถูกปล่อยสลวยเป็นแผลงด้านหลัง สะโพกกลมกลึงยักย้ายส่ายไปมาตามจังหวะการเคลื่อนไหว ดวงตาที่ถูกกรีดไว้จนคมกริบมองสอดสายหากลุ่มเพื่อนที่เธอนัดไว้ ลินลี่ทางนี้ทางนี้ ดาราการยกมือขึ้นโบกไปมาพร้อมกับตะโกนเรียกเพื่อน หญิงสาวที่ถูกเรียกฉีกยิ้มพราวในขณะที่เดินเข้าไปหาโต๊ะของเพื่อนที่อยู่โซนลูกค้า วี ไอ พี ของพับแห่งนี้ มามาลินลี่มารู้จักเดอะแก๊งของเราเอาไว้คนนี้ชื่อลินลี่เพื่อนสมัยประถม ตอนนี้เธอผันตัวมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ สวัสดียินดีที่ได้รู้จักค่ะ ลินลี่ส่งยิ้มทักทายกับทุกๆคนฉันมิตรจากนั้นดาราการก็แนะนำให้เธอรู้จักเพื่อนๆในโต๊ะ คนนี้เจนนี่เจ้าแม่ครีมหน้าเด้งคนนี้ครูอุ้มไลฟ์โค้ชพันล้าน ลินลี่กวาดสายตามองสาวๆที่เพื่อนแนะนำให้รู้จักพวกหล่อนเหล่านั้นต่างแต่งตัวแข่งกันจนออกหน้าออกตา เจนนี่ใส่ชุดสีแดงเพลิงเกาะอกเปิดเผยเนื้อหนังมังสาขาวผ่องด้านบนให้สมกับเป็นเจ้าแม่ในวงการครีมหน้าเด้ง ส่วนครูอุ้มดูเหมือนว่าจะแต่งตัวมิดชิดกว่าคนอื่นแต่ก็แอบเซ็กซี่เบาเบสเพราะชุดที่เธอสวมแม้ว่าจะเป็นชุดเดรสตัวยาวแต่กระโปรงก็แหกจนเกือบจะถึงโคนขา ส่วนเพื่อนของเธอดาราการยังคงความเป็นตู้ทองตู้เพชรเคลื่อนที่เหมือนเช่นเคย หญิงสาวได้แต่ลอบยิ้มในใจเพื่อนๆแก๊งเดียวกันแต่ก็แอบแข่งขันกันอยู่เงียบๆแม้แต่เธอเองก็เถอะ ที่พยายามถีบตัวเองขึ้นมาจากความจนและมีฐานะทางสังคมเหมือนเช่นทุกวันนี้ ไหนเธอบอกว่าวันนี้มีอะไรมาอวด เจนนี่หันไปถามดาราการเมื่อทุกคนพูดคุยทำความรู้จักกันได้สักพัก นั่นแน่เรื่องหนุ่มน้อยคนนั้นหรือเปล่าเอ่ย ครูอุ้มเริ่มล้อขึ้นอีกคนส่วนลินลี่ได้แต่นั่งฟังเงียบๆโอ้ยพวกเธอก็ล้อฉันอยู่ได้ก็มีคนเดียวแหละที่ฉันพอจะอวดได้ ดาราการกระดกเครื่องดื่มสีสวยในแก้วใบเล็กขึ้นดื่มอย่างอารมณ์ดี ฉันว่าแล้วเชียวในที่สุดเจ้าของเราก็มีคนคอยดูหัวใจที่สำคัญเป็นหนุ่มน้อยหน้าใสซะด้วยคริ คริ ครุฑอุ้มแซวเพื่อนต่ออย่างไม่ลดละเพราะเห็นว่าเพื่อนกำลังมีความสุข ไว้ยินดีด้วยดาก็สมควรแล้วที่เธอจะได้ผู้ชายดีดามาคอยดูแลเพราะเธอหาเงินก็เก่งแถมยังมีจิตใจเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อสอนเพื่อนๆในกลุ่มทำออนไลน์จนได้ดีกันทุกๆคน เจนนี่ยื่นแก้วเครื่องดื่มในมือไปชนกับแก้วของเพื่อนสาวเพื่อแสดงความยินดี ก็ไม่ถึงขนาดนั้นฉันก็แค่อยากหาความสุขเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ดาราการตอบกึ่งยอมรับกึ่งเย้ยหยัน แล้วเขาจะมาตอนไหนฉันอยากเห็นว่าหล่อจริงหน้าเจี๊ยจริงไหมคริ คริ เจนนี่หัวเราะคิกคักด้วยอารมณ์กำลังครึกครื้นเพราะฤทธิ์น้ำเมากำลังแสดงออก ส่วนลินลี่นั้นเมื่อฟังแล้วพอจับใจความได้ก็แอบเบ้ปากในขณะที่ยกเครื่องดื่มขึ้นจิบพลางคิดในใจว่า โธ่เอยที่ชวนมาปาร์ตี้นึกว่าจะสังสรรค์ประสาเพื่อนที่ไหนได้งานฉลองอวดผัวนี่เอง นี่นี่จะน่าเจี๊ยขนาดไหนแกก็เจี๊ยไม่ได้นั่นมันผัวเพื่อน ครูอุ้มห้ามขึ้นอย่างไม่จริงจังนักเพราะทุกคนรู้ดีว่าเจนนี่มีครอบครัวแล้วรวมถึงเธอเองด้วย ฉันรู้ล้อเล่นเท่านั้นแหมคริคริ คนถูกดักคอหัวเราะร่า นั่นไงมาแล้ว ดาราการพยักพเยิดให้ดูชายหนุ่มร่างสูงที่เดินผ่านโต๊ะต่างๆเดินเข้ามาหากลุ่มพวกเธอ ลินลี่มองตามสายตาของเพื่อนๆแล้วภาพของชายหนุ่มวัย ยี่สิบหก ปี ในเสื้อเชิ้ตสีขาวเปิดออกอวดแผงอกแกร่งก็ทำให้หัวใจของเธอเต้นผิดจังหวะ ยิ่งเขาเดินเข้ามาใกล้ความหล่อใสชวนมองของเขาก็ยิ่งเด่นชัดขึ้นจนลินลี่ไม่อาจละสายตาจากเขาได้เลย สวัสดีครับ เสียงทุ้มนุ่มของเขาเอ่ยขึ้นขณะที่ยกมือไหว้บรรดาสาวๆที่ล้วนอายุมากกว่าเขา สวัสดีเจ้าไหว้พระเถอะลูก ครูอุ้มกล่าวยิ้มยิ้มเรียกเสียงหัวเราะให้กับคนทั้งโต๊ะ นี่น้องหนุ่มแฟนฉันเอง ดาราการเข้าไปควงแขนชายหนุ่มอย่างแสดงความเป็นเจ้าของ แฟนหรือผัวจะคริคริ เจนนี่ถามขึ้นเสียงอ้อแอ เจนนี่ไม่เอาค่ะไม่เรียกผัวนะคะเราเป็นสาวไฮโซต้องเรียกสามีสิคะ ครูอุ้มเสริมต่อยิ้มยิ้ม ฮ่าฮ่าพวกเธอเบาๆหน่อยอายน้องเขาบ้างโตโต้กันแล้ว ดาราการเอ็ดเพื่อนไปหน้าแดงไป เธอเป็นคนเดียวในกลุ่มเพื่อนที่ยังไม่ได้แต่งและผู้ชายที่เข้ามาในชีวิตเธอก็น้อยมากจนแทบจะนับคนได้ ดังนั้นประสบการณ์ในเรื่องอย่างว่าเธอจึงมีน้อยกว่าเพื่อนๆในกลุ่มเดียวกัน โอ้ยอายเอ่ยอะไรกันอายุปูนนี้แล้วแต่งกันพรุ่งนี้เลย เจนนี่เริ่มเสียงดัง แกฉันกับน้องเขาเพิ่งจะคบกันได้เดือนเดียวเองขอดูใจกันก่อน ดาราการหน้าแดงก่ำเมื่อนึกถึงเรื่องแต่งงาน ผมเห็นด้วยกับพี่ดารานะครับขอผมทำงานเก็บเงินเป็นค่าสินสอดสักปีสองปีก่อนนะครับประโยคหลังหนุ่มหันมาออดอ้อนแฟนสาว แม้หวานกันเชียวโอ้ยมดขึ้นโต๊ะออกไปแดนกันดีกว่าปะเจนนี่ ครูอุ้มดึงมือเพื่อนออกไปเต้น เอาไปกันหมดละลินลี่ไม่ออกไปเต้นกับเพื่อนเหรอไปเลยนะไม่ต้องห่วงฉันฉันนั่งกับหนุ่มสองคนได้ ดาราการหันมาบอกเพื่อนสาวที่เห็นนั่งเงียบๆเพราะเกรงว่าเธอจะมาสังสรรค์แล้วไม่สนุก พอดีลินลี่ไม่ชอบเต้นอดาลี่ชอบอย่างอื่นมากกว่า ลินลี่ทอดเสียงคำพูดประโยคสุดท้ายอย่างยั่วเย้าพร้อมกับส่งสายตาทอดสะพานไปยังชายหนุ่มที่นั่งฝั่งตรงข้ามอย่างเชื้อเชิญ และชายหนุ่มก็เหมือนจะรับรู้ความหมายที่หล่อนส่งมาเขาจึงแอบส่งสายตาให้เช่นกัน ตามใจจะหนุ่มจะดื่มอะไรเดี๋ยวพี่สั่งเด็กให้ ดาราการหันไปเอาใจแฟนหนุ่มอย่างออกหน้าออกตา อะไรก็ได้ครับพี่ดาสั่งอะไรให้ผมก็กินได้ทั้งนั้นครับ ปากเขาตอบแฟนแต่สายตาเขายังจับอยู่ที่สาวสวยสุดเซ็กซี่อีกคนที่คอยส่งสายตาหยาดเยิ้มมาที่เขาเช่นกัน แหมน่ารักเลี้ยงง่ายเสมอเลยนะร้าน้องๆดาราการหยิกแก้มชายหนุ่มอย่างรักใคร่ก่อนหันไปเรียกเด็กเสิร์ฟสั่งเครื่องดื่มให้ชายคนรัก รักกันจังเลยนะ ลินลี่โปรยยิ้มหวานให้ทั้งคู่โดยเฉพาะกับชายหนุ่มที่เป็นแฟนเพื่อน เธอยอมรับว่าเธออยากได้เขาและเริ่มรู้สึกว่าเพื่อนของเธอไม่เหมาะสมกับเขาเลยสักนิด ก็ตอนที่หนุ่มอยู่ที่บ้านหนุ่มคอยเอาใจฉันทุกอย่างพอออกมาข้างนอกฉันก็เลยอยากเอาใจเขาบ้างเนอะที่รัก ดาราการหันไปสบตากับแฟนหนุ่ม ครับที่รัก หนุ่มดึงมืออวบๆเข้ามากุมไว้ราวกับแสดงว่ารักหล่อนอย่างล้นเหลือทั้งๆที่หัวใจของเขาเริ่มสั่นไหวกับผู้หญิงอีกคน ซึ่งขาเนียนๆของหล่อนกำลังรุกล้ำเสียดสีกับขาของเขาใต้โต๊ะ เขาไม่ขยับขาหนีเพราะรู้สึกตื่นเต้นไปกับการกระทำของหล่อน อีกทั้งยังยอมรับในใจว่าชอบขายาวๆเนียนๆของหล่อนมากกว่าขาอวบๆของแฟนเสียอีก ขอให้รักกันนานๆนะคะ ลินลี่อวยพรเสียงหวานทั้งๆที่ในใจนึกแช่งให้เขาทั้งคู่เลิกกันไวๆหล่อนจะได้แทนที่ ขอบใจอุ๊ยเดี๋ยวดาขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะลินลี่ฝากหนุ่มด้วยนะอย่าให้สาวๆโต๊ะอื่นมาลากไปกินล่ะ ดาราการหันมากำชับกับเพื่อนสาวก่อนปลีกตัวไปเข้าห้องน้ำทิ้งคนทั้งคู่ให้อยู่กันสองต่อสองโดยเธอหารู้ไม่ว่าได้ฝากปลาย่างไว้กับแมวเสียแล้ว ชื่อลินลี่หรือครับชื่อน่าดอมดมจริงๆนะครับ ชายหนุ่มชวนคุยในขณะที่มือของเขาสอดลงใต้โต๊ะเพื่อลูบต้นขาเนียนของหญิงสาว อยากลองดมดูไหมคะบางทีอาจจะหอมตรึงใจไม่รู้ลืมก็ได้ ดอกไม้หอมๆแบบนี้ผมอยากได้ไปประดับคอนโดสักดอกสองดอกแต่ถ้าติดใจคุณลินลี่จัดให้หลายๆจะได้ไหมครับ ชายหนุ่มยิ้มยั่วมือไม้ใต้โต๊ะเขาอยู่ไม่สุข จะสั่งหลายๆดอกก็ไม่ว่าขอแค่ห้องว่างๆก็พอค่ะ ลินลี่เลื่อนกระดาษทิชชู่ที่มีเบอร์โทรศัพท์ของเธอให้กับชายหนุ่ม เขารีบเก็บมันลงกระเป๋าทันทีก่อนที่แฟนสาวจะเดินมาถึงโต๊ะ คุยอะไรกันอยู่หรือจ๊ะ ดาราการนั่งลงข้างแฟนหนุ่มเขาขยับตัวเล็กน้อยเพื่อซ่อนความลับที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ อ๋อน้องหนุ่มเขาถามเรื่องการสั่งซื้อดอกไม้ออนไลน์นะพอดีฉันรู้จักอยู่เจ้าสองเจ้า ลินลี่ตอบอย่างสบายๆราวกับว่าเป็นการพูดคุยกันธรรมดาธรรมดา ใช่ครับที่รักผมอยากได้ดอกไม้ไปแต่งที่คอนโดเวลาที่รักมาผมจะได้รู้สึกสดชื่นไงครับ หนุ่มเข้าไปสวมกอดเธออย่างเอาอกเอาใจเป็นพิเศษ ลินลี่มองภาพนั้นแล้วได้แต่เบ้ปากในใจและไม่สนใจการเสแสร้งแกล้งทำเป็นรักของคนทั้งคู่อีก เดี๋ยวมาต่อกันใน อี พี หน้านะคะ ตามมาดูกันว่านางลินลี่มันจะแอบแซบผัวเพื่อนกันยังไง